สวัสดีครับ ผมเป็นคนแรงงานนะครับ มาขอ อนุญาต สื่อทั้งหลาย ให้ท่านได้ เปิดตัว นะ ทางเดินใหม่ของประเทศไทย ที่จะไปเป็น ชาติไทยตัวจริง นะฮะ โดยต้องยกระดับประชาชน ให้เป็นโสดาบันธิปไตย แล้วจึงจะได้พบประเทศไทยตัวจริง ทุกวันนี้เราอยู่ในประเทศไทยที่ใช้รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยปลอม มาถึง 90 ปีทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทย ตัวปลอมไปด้วย แล้วก็ทำให้คนไทยเป็นคนไทยตัวปลอม นะฮะ การเมืองก็เป็นการเมืองแบบปลอมๆ แล้วก็เล่นกันแบบเละเทะ นะอยู่ในวงจรน้ำเน่ากัน มา 90 ปีก็ยังจะอยู่ต่อเพิ่มไปอีกเป็น 94 ปี ดังนั้น มันถึง วาระเวลาที่ประเทศไทยเมื่อถึงยุคร.10ยุคสกาวิไล ถึงเวลาต้องเกิดละ หลังจากที่รัชกาลที่1ถึง9ตรงมาตลอด พอถึงรัชกาล10ก็ต้องตรงด้วยเพราะ90เหมือน 90% ตรงมาตลอดดังนั้น อีก 10% ย่อมเป็นไปตาม เพราะ1ถึง9ตรงมาตลอดตามสถิตินะฮะ ทีนี้มันก็ถึงจังหวะที่ต้องเกิด ยุคสกาวิไลแล้วล่ะ ยุคสกาวิไลมาเกิดในช่วงที่คสช.หมดฤทธิ์หมดเดชรัฐบาลตู่ก็หมดฤทธิ์หมดเดช แค่รักษาการเฉยๆก็พร้อมจะไปแล้วหมดยุคแล้วแล้วเขาก็จัดเลือกตั้งแล้ว เสร็จแล้ว ช่วงจังหวะเนี้ยมันเป็นช่วงที่ ต้องเกิดยุคสกาวิไลตามลิขิตของประเทศไง แล้วพอดีบังเอิญผมก็ได้บรรลุการเป็นโสดาบันธิปไตย นะฮะ เพราะว่างานผมทำตามลิขิต ของประเทศนะครับ ประเทศเรามีลิขิตมาตั้งแต่ปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่ พระพุทธโฆษาจารย์ลำไย ปลายยุคกรุงศรีอยุธยาได้ให้ลิขิตไว้ ต่อไปไม่มีกรุงศรีอยุธยา นะก็มีผู้กู้บ้าน สร้างเมืองใหม่ เมืองใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะมีกษัตริย์ไป10รัชกาล ถึงรัชกาลที่10เมื่อไหร่ก็เจริญรุ่งเรือง1ถึง9มีปัญหามาตลอดพอถึง10แล้วเจริญรุ่งเรืองเลยสตาร์ทเพื่อที่จะไปเป็นชาติมหาอำนาจ เจริญรุ่งเรืองเลยยิ่งใหญ่ ทีนี้การที่จะไปมันจะต้องมีของใหม่มาติดตั้งระบบระบอบใหม่อะไรใหม่หมดเลยซึ่งผมได้ออกแบบไว้หมดเรียบร้อยแล้ว จึงมาประกาศ เปิดตัวเพราะว่าเป็นคนแรงงาน ไม่มีทุนรอนไม่มีอะไรแล้วทำคนเดียว บรรลุอยู่คนเดียว บรรลุเป็นโสดาบันธิปไตยนะท่านก็ไปดูข้างในแล้วกันว่าบรรลุโสดาบันไตยคืออะไรเป็นอะไร ก็เชิญสื่อเข้าเรียนรู้ เพื่อที่จะยกระดับประชาชน เมื่อผมบรรลุแล้ว ไม่ยอมเป็นคนเดียว เพราะทุกคนเป็นได้เพียงแต่ว่าไม่รู้เทคนิคนั่นเองไม่รู้ ทั้งที่ทุกคนมีอำนาจสูงสุดของประเทศอยู่แล้วคืออำนาจสามดุลอยู่ในบัตรประชาชน แต่ใช้ไม่เป็น ถึงเวลารัฐธรรมนูญ 60 ก็บอกให้เอาไปเลือกสส เลือกพรรคท่านก็เข้าไปแล้วก็กลับบ้านนะอย่างเงี้ย เท่ากับท่านไม่ได้ใช้อำนาจสามดุลนะ ท่านเดินเข้าไปแล้วเขาก็ ท่านไปกาเบอร์เขาบอกให้กาท่านกาไปแล้วท่านเขาก็เอาอำนาจสามดุลท่านไปหนึ่งดุลนั่นเอง เขาไม่เอาสามดุลนะเอาไปดุลเดียว แล้วก็ไปสร้างดุลที่สองเองขณะนี้กำลังสร้างดุลที่สองอยู่หาตัวนายก พอได้ตัวนายกแล้วก็ไม่เกี่ยวกับชนแล้วเขาสร้างขึ้นมาเองหาเอง แล้วก็เล่นเกมการเมืองกันเหมือนเดิมอยู่ภายใต้สี่วงจรอุบาทประเทศไทยต่อไป ผมจึงมาสร้างสี่มาตรฐานใหม่ขึ้นมา เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปกับอเมริกาเรียกว่าสี่อภิหลักไทย สี่อภิหลักไทยนี่จะมาแทนสี่จันไรของประเทศไทยซึ่งได้แก่1โครงสร้างรัฐ2วัฒนธรรมการเมือง ก็รู้อยู่แล้วว่าทำการเมืองเป็นแบบไหน3กลไกรัฐคือข้าราชการก็ตามน้ำ4วงจรอุปถัมภ์อุบาทซึ่งมี4อัน ก็ได้แก่1นายทุน2ตำแหน่งใหญ่โต3ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และวงการ4พวกเทาๆฟอกตัวฟอกเงิน ไอ้นี่มันใส่จะไรมันอยู่ในประเทศไทยถึงแม้เลือกตั้งไปแล้วก็ยังเสียงก็ยังอยู่ คือถ้าแน่จริงถ้าคุณจะเลือกตั้งจัดมีอะไรใหม่ได้ของใหม่ดีใจจะได้รัฐบาลมันไม่มีความหมายไม่ใช่คำตอบประเทศไทย คำตอบประเทศไทยคือคุณจะเอาไอ้สี่จันไรนี่ออกไปได้อย่างไรจากประเทศไทยอันนี้ต่างหาก อำนาจประชาชนมี3ดุลทำไมไปไล่สี่จันไรไม่ได้มันต้องมาไล่ได้สิครับ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องสร้างสี่อันใหม่ขึ้นมาไง สี่อภิหลักไทยเป็นมาตรฐานใหม่ที่จะมาไล่สี่จันไรไปเอาสี่มาตรฐานใหม่และสี่มาตรฐานนี้มันเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศใดๆในโลกใบนี้ และดีกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 ตั้ง4เท่าเพราะนั้นมันจึงมาไล่ไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ทีนี้ ก็จะต้องเรียนรู้กันว่าในสี่พิหลักนี่คืออะไรก็เชิญสื่อทั้งหลายเข้าเรียนรู้ นำเผยแพร่สู่ประชาชน ประชาชนก็ตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยเหมือนที่ผมตื่นบรรลุการเป็นโสดาบันธิปไตยก็คือเป็นผู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองก็จะกลายเป็นประชาชนมาปกครองตนเอง เมื่อประชาชนปกครองตนเองก็ไม่มีรัฐบาล ไม่มีรัฐบาลอีกต่อไปฮะกลายเป็นประชาชนเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาล นี่ไงฮะ ในเมื่อคุณชื่อไทย เติมเวลาเข้าไปเป็นไทยอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยง อิสระสามแบบนี้ไม่มีใครปกครองท่านได้หรอกท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้น และนี่คือคนไทยตัวจริงเป็นผู้ที่ต้องปกครองตนเอง เพราะเป็นไทยยอยักษ์นะครับอิสระยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยง อิสระแบบนี้ใครปกครองไม่ได้แม้แต่พรรคการเมืองก็มาปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตัวเองก็คือท่านไปเป็นตัวรัฐบาลเลยเข้าใจไหมแล้วระบอบผมออกแบบเตรียมไปให้หมดแล้วเพราะท่านมีอำนาจสามดุล มันเนรมิตได้เลยอำนาจสามดุลแต่ท่านใช้กันไม่เป็นเองไม่รู้เทคนิคการใช้ ในฐานะผมเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้ใช้อำนาจธิปไตยเป็นอย่างเชี่ยวชาญชำนาญแบบมืออาชีพ สามารถออกแบบดีไซน์อำนาจธิปไตยแบบชั้นสูงได้เลย ดังนั้นจึงมาประกาศตัวเป็นโสดาบันธิปไตย แล้วประกาศยุบ สี่จันไรประเทศไทย แล้วก็สี่ ไอ้ วัฒนธรรมแบบไทยๆอ่ะ ก็ได้แก่หนึ่ง ยุคประเทศไทยถูกปลอมเพราะประชาธิปไตยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวปลอม ก็มาประกาศยุบคน ประเทศไทยตัวปลอมยุบคนไทยตัวปลอมยุบประชาธิปไตยปลอมยุบการเมืองปลอมๆไอ้เสียเนี่ย โสดาบันธิปไตยมาประกาศยุบ นะ ประกาศยุบ แล้วเอา4มาตรฐานใหม่มาแทน จึงจะพบประเทศไทยตัวจริง ประเทศไทยตัวจริงอยู่ในเสียเนี่ยที่ท่านต้องสร้างขึ้น ท่านสร้างขึ้นครบถ้วน4อันเมื่อไหร่ สี่เสียเนี่ยทำให้เจอประเทศไทยตัวจริงทุกวันเรายังไม่เจอนะครับเราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90 ปี ดังนั้นต่อไปนี้ต้องตื่นมาเป็นโสดาบันกันทั้งประเทศ ก็จึงต้องมาให้สื่อทั้งหลาย เผยแพร่ให้ประชาชนได้รู้เพราะว่า ผมก็ใช้สูตรเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นเองพระพุทธเจ้าได้บรรลุ ทางด้านศาสนาใช่ไหมฮะ ผมบรรลุทางด้านการปกครองแต่บรรลุแล้วในการที่อธิบายประชาชนเนี่ยมันเรื่องเข้าใจยาก มันต้องจับประชาชนมานั่งฟังกันเป็นอาทิตย์อ่ะ มันเข้าใจยากเพราะฉะนั้น เทคนิคที่พระพุทธเจ้าใช้ก็คือต้องไปพบเจ้าเมือง เพราะเจ้าเมืองเนี่ยเมื่อมานับถือแล้วเนี่ยก็ทำให้ลูกบ้านลูกเมืองทั้งหลายนับถือ ไปตามพระพุทธเจ้า การไปคุยทีละคนไม่เกิดประโยชน์ ต้องไปพบเจ้าเมืองเลยจึงจะนั่นคือเทคนิคของพระเจ้าเช่นเดียวกัน ผมก็ใช้เทคนิคนี้ ในการปกครองแบบประชาธิปไตยสูงอ่ะ เพราะนั้นผมก็ต้องไปพบใคร ไปพบสื่อเพราะสื่อเป็นอะไร ใครครองสื่อผู้นั้นครองโลก ในยุค AI ใครครองสื่อผู้นั้นครองโลก นะ แต่ในยุค AI เนี่ยใครครองข้อมูล มันกลายเป็นอย่างนั้นของโลกเหมือนกันแต่ว่าเอาสื่อนี่ก่อน สื่อนะฮะตอนนี้ประชาชนสัมพันธ์ปฏิสัมพันธ์กับสื่ออยู่ยังไม่ได้ข้อมูลมากมายนัก ดังนั้นก็ต้องมาพบสื่อ เพื่อให้สื่อได้เห็นว่างานผมเนี่ย เป็นงานที่มาช่วยประชาชนจริงๆช่วยประเทศชาติจริงๆพาออกจากวงจรอุบาทสร้างประเทศไทยเป็นชาติใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ไปถึงดุลที่3ของโลก จึงจะเป็นประเทศไทยตัวจริง ดังนั้นงานผมเป็นงานของจริงของแท้เหมือนงานพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมของจริงแท้นั่นแหละเพียงแต่ว่า เทคนิคพระพุทธเจ้าต้องไปพบเจ้าเมืองเทคนิคผมก็ต้องไปพบสื่อ ให้สื่อเผยแพร่แล้วประชาชนก็จะรู้เข้าใจแล้วประชาชนก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย นะทีนี้สื่อที่มาที่เนี่ยถ้าดูงานผมแล้วเกิดปัญญาท่านก็มา เป็นสื่อของที่นี่ได้เลยนะที่นี่ประกาศรับ10สถานีสื่อเพราะว่าเราจะต้องปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่อง ปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นสื่อก็มาเลยชอบปฏิวัติด้านไหนก็สมัครเข้ามา ก็จะมีเงินมากมายมหาศาลมาให้แต่ว่ามาทีหลังนะ ต้องเอาหัวจิตหัวใจมาก่อนไอ้เงินตามมาเยอะแยะมากมายมหาศาลมากกว่าที่เดิมที่ท่านอยู่เอาพูดง่ายๆ ท่านทำอยู่ที่เดิมได้เท่าไหร่ที่นี่ให้4เท่า ท่านได้ 10,000 ก็ได้ 40,000 ถ้าได้ 100,000 มาที่นี่ได้ 400,000 สำนักมาทำสำนักก็ได้มาสำนักก็ได้เลย เป็น 40,000 ล้าน พอใจไหมอย่างเงี้ยมาทั้งสำนักเลยได้40,000 ล้านอย่างเงี้ย เห็นภาพไหมครับ มาบุคคลมาสำนักมาได้เลยครับเพราะนั้นที่นี่สื่อ ช่วยบอกกันด่วนกระจายข่าวบอกกันด่วนมาสมัครเป็นสื่อ10ปฏิวัติได้แล้วผมแอดธรรมธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่าน และสื่อท่านใดอยากจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจ3ดุลเลยแสดงตัวแสดงตนมาแล้วมาเป็นรัฐบาลเลยครับเป็นตัวรัฐบาล3ดุลเลย มากกว่าพรรคก้าวไกลมากกว่าพรรคเพื่อไทยที่มีแค่2ดุลนั่นเองประชาชนไม่ใช้หมดยุคแล้ว ที่นี่จะไปใช้รัฐบาล3ดุล ใช้อย่างไรไปดูรายละเอียดต่อไปครับขอเชิญครับผมแอดธรรมธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ